เจดีย์บ้านโศกครับพี่น้อง วันนี้พาสมาชิก นะครับ ศิลปินพระเอกนางเอก นะครับแดนเซอร์นะครับ มาที่เจดีย์บ้านโศก มาทำอะไรกัน
ต่อไปศิลปินชายครับ
มาทำอะไรกันครับ
เข้าบ้านลา พี่ดิน
นี่ครับร้านเจดีย์บ้านโศกครับพี่น้องครับอยู่ข้างวัดทักษิณบ้านโศกนะครับร้านเพื่อนตรงนี้พี่น้องสามารถ มาเที่ยวมายามหมอลำแล้วก็มาขอพรได้เด้อครับผม แล้วก็จะมีปู่เวสสุวรรณนะครับว่ามีพญานาคด้วย วันนี้บอสเก่งพา น้องๆมาทำอะไรกันครับ
มาซ้อมโชว์พ่อพญาแล
อ้าวซ้อมโชว์พ่อพญาแล
พี่นาย
โชว์นี่
มาซ้อมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู
เอ่อโชว์นี่คือเป็นโชว์ใหญ่นะครับ คือตั้งใจเฮ็ดถวายเจ้าพ่อพญาแล แล้วก็การซ้อมที่นี่ก็ถือว่าจะ น้อมจิตน้อมใจถวายทั้งเจดีย์เพิ่นให้รับรู้นำ นะครับ
พี่มาเฟือง
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาซ้อมรำกันที่หน้าเจดีย์นะครับผมเจดีย์บ้านโศก
ซ้อมรำกัน บรรยากาศดีมาก พี่ปาล์มพิธีกรทำอะไรเนี่ยั
คร บ
ต่อไปศิลปินหญิง
เมื่อนี้โอ้เอาแถบอะครับบอส
เออ แก่ตัวไหน
วันนี้มาทำโชว์ใหญ่ครับพี่น้องเสื้อไผ่นะเสื้อไผ่มือเปิดฤดูกาล
เออ
ยานี น้ำหวาน แป้ง
มาค่ะ
ใบเฟิร์น พี่วัน
นางเอกเอ็มวี
พี่อ้อม
สวย
อะไร
ของเก่ง
โอ้โหมันสิจอยได้จังไดพวกเนี้ย นี่ไงครูเอิร์ธนี่ไงคุณครูโชว์วัฒนธรรมพาเด็กๆมาที่นี่ เพราะอะไรครับ เป็นขึ้นมาซ้อมอยู่หมองนี้
อ่า พื้นที่อยู่บ้านพักมันไม่ได้ ต้องมาซ้อมอยู่นี่
อืม
แล้วก็มา อ่าโชว์ให้ พี่น้องบ้านโศกดู
อ๋อช่วยพี่น้องบนสูงเบื้องแล้วก็ ขอพรจากเจดีย์
ศักดิ์สิทธิ์และความขลังในการซ้อม
เป็นโชว์ใหญ่
มือถือ กระเป๋าทุกอย่างเอาออกจากตัวครับ แล้วก็วางไว้
ตรงนี้ครับ โทรศัพท์วางไว้ตรง
ไม่ตรงนี้มันจะใช้เป็นที่ซ้อมลูก
อ๋อ ตรงนู้นตรงนู้น
เอา
เต้นดีมากครับพี่น้อง
กระเป๋าไว้
อยากเปิดวงอยู่หมองนี้ให้
ไม่ต้องกลัวหายเพราะว่าท้าวเวสดูอยู่จ้า ไม่ต้องกลัวหายท้าวเวสสุวรรณดูอยู่
ถือไม้ถือไม้บ่บ่ถือไม้เขาถือไม้
วันนี้มีคนฝากถาม ใครเป็นคนร้องเพลงอะไรนะปลายฟ้าปลายฟ้า อืม รู้ไหมใคร เจซี
อ๋อ
เอาร้องดิร้องดิ
นักร้องที่ร้อง
ร้องให้ฟังหน่อย
ก็คือฟ้อน
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เข้าพายา
น้องมัตเตอร์วรากรขวัญใจแฟนๆครับ ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังหน่อย
อะไรนะครับ
ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังหน่อย
เอาเพลงอะไรครับ
อยากฟังอยากร้องอะไรร้องเลย อ่ะ เอาที่ว่าเพราะที่สุด
เดี๋ยว แฟนบ่ว่าบ่ จังใดน้อคือทักหาอาย เจ้าบ่มีเรื่องทุกข์ใจ ให้กากาได้ออกมาหาได้บ่
อะไรอะไรอะไรพอละพอละพอละ <laughs> น้องทีน เดี๋ยวมาหาน้อง อุ้ยไม่ยังแล้วบัดนี้ สวัสดีไอ้เต้า ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอย่าง
เพลงไหนก็ได้ ที่อยากร้องให้แฟนคลับฟัง
เอาตัวถืออุปกรณ์มาจ้า
เร็ว
อุปกรณ์ไปก่อน
สามสี่
ถือต้นกระทู้
เออคิดบ่ออก อ่า
เอา
อายก็เลยก็เลยฮักเขา ฮักเขาที่เจ้าบ่ฮักคนเสียหลัก ดีละตัวบ่ตายค่าวงเล่า
ฮักใครเนาะฮักใครเนาะ ฮักใครเนาะ
ฮัก เอฟ ซี ครับ
อ๋อฮัก เอฟ ซี ปากหวานนั่นเหรอเนี่ย ถ้าอยากร้องเพลงให้แฟนคลับฟังอยากร้องเพลงอะไร
เพลงเหรอคะ เอาเพลงอย่างดีเนาะ
สามสี่
<laughs> คิดว่าออก
เร็ว
เอาเพลงนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อวันเสือน้องเตือนคำคนซา ว่าไปพ่อนาอายุนาบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ตี เห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่น
อะไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ชื่ออะไร
น้องมะเฟืองเฟืองฟ้าน่ารัก
น้องมะเฟืองครับ นี่โอเคครับ นี่คือเจดีย์ลามาโซครับ พี่น้องครับผม
เอามาถือแทนอ้อมคนนึง
ฝากติดตามด้วยนะครับ แมนจักรพันธ์ Official ครับทุกคน สวัสดีนะครับ